สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเพื่อนๆเซฟรูปแบบตัวหนังสือข้อความของเรานะครับ โดยการเซฟรูปแบบข้อความของเราในคลิปนี้นะครับ เราจะเซฟออกมาเป็น preset นะครับ เพื่อที่เราจะได้ไปใช้ในโปรเจกต์อื่นๆของเราอย่างง่ายดายนะครับ โดยเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำไงไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปในช่องของผมคลิปนี้เป็นคลิปแรกหรือคนที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเปลี่ยนการแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับ ก็สำหรับวิธีการเซฟรูปแบบข้อความของเราในคลิปนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับคลิปที่สอนการเซฟเป็น preset ของพวก transition หรือของพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะมันก็จะออกแนวเดียวกันหรือเหมือนๆกันนั่นแหละ แต่คือผมจะมาทำให้เพื่อนๆเห็นภาพว่ามันสามารถเซฟ preset ของรูปแบบข้อความที่เราสร้างขึ้นมาได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับว่าไอ้รูปแบบข้อความของเราเนี่ยที่เราพิมพ์ข้อความของเราขึ้นมาแล้วเนี่ยเรากำหนดพวกขนาดตัวหนังสือ พวกฟอนต์หรือพวกตำแหน่งต่างๆเนี่ยเรากำหนดไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเราอยากจะเซฟค่าพวกนี้เนี่ยไปใช้ในโปรเจกต์อื่นเนี่ยเราจะทำยังไงกับมันได้บ้างนะครับมีเพื่อนๆน้องๆเนี่ยถามกันเข้ามาเยอะมากๆผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะบอกว่าเราสามารถเซฟ preset ออกมาอย่างนี้ได้ แล้วเราก็จะเอาไปใช้กับโปรเจกต์อื่นได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูที่โปรแกรม Premiere Pro แล้วกันครับผมจะสร้างข้อความขึ้นมาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันอ่ะเราก็สร้างข้อความขึ้นมาปกติเลยนะ อันนี้คือสมมุติเป็นคลิปแรกของเพื่อนๆคือโปรเจกต์แรกนะเราก็อาจจะสร้างข้อความขึ้นมา อ่ะเราก็สร้างข้อความของเรามาปกติ เราก็มาปรับแต่งที่ Effect Control มาที่ Text ตรงนี้นะครับ เราก็มาปรับแต่งตั้งค่าของเราปกติได้เลยนะอ่ะก็ปรับแต่งไปเราก็จะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรอ่ะผมใช้ฟอนต์นี้นะ แล้วก็สีผมก็ใช้สีขาว stroke ผมก็ stroke สีนี้ แล้วก็เงาของผมผมก็ปรับแต่งประมาณนี้ แล้วก็จับ Position ให้อยู่กึ่งกลาง แล้วก็เลื่อนลงมาอย่างนี้ อ่ะอันเนี้ยผมพอใจแล้ว ของเพื่อนๆจะไปเปลี่ยนเป็นสีอะไรเพื่อนๆก็จัดการกันเอานะ อ่ะสมมุติอยากจะเปลี่ยนเป็นสีส้มก็เปลี่ยน อยากจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็เปลี่ยนนะอ่ะแต่ของผมผมปรับแต่งประมาณนี้นะ รูปแบบตัวข้อความของผมเนี่ยผมจะปรับประมาณนี้ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพิมพ์อีกสัก สองสาม ข้อความให้เพื่อนๆเห็นภาพมากขึ้นนะ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเซฟรูปแบบตัวอักษรอ่ะประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็คือสมมุติพวกเนี้ยข้อความพวกเนี้ยเพื่อนๆไปตัดใส่คลิปของเพื่อนๆเรียบร้อยแล้ว แล้วสมมุติเนี่ยเราอยากจะได้รูปแบบพวกนี้ทั้งหมดเพื่อที่เราอาจจะอยากเก็บไว้ใช้กับคลิปต่อไปหรือโปรเจกต์อื่นๆนะก็ให้เพื่อนๆกดที่ตัวข้อความของเราเนี่ยอ่ะมาที่คำแรกก็ได้ ผมจะอิงที่ข้อความอันนี้นะก็ให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาที่ตัว Text ของเราเนี่ย Text เนี่ยแล้วมันก็จะมีวงเล็บตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นข้อความของเราอันนี้นะ สวัสดีครับทุกคนนี่ครับ เพื่อนๆกดที่แถบนี้ได้เลยนะ คือตรงเนี้ยเพื่อนๆปรับแต่งเรียบร้อยจบงานของเพื่อนๆแล้วนะ คลิปแรกโปรเจกต์แรกของเราเนี่ยเราตัดจนเสร็จแล้ว แล้วเราชอบข้อความอันเนี้ยเราอยากจะใช้ข้อความอันเนี้ยในโปรเจกต์อื่น อ่ะก็ให้เพื่อนๆมาที่ text คำนี้นะ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็มาที่ save preset ตรงนี้นะ แล้วก็อ่ name ตรงนี้เพื่อนๆก็ตั้งไปอ่ะ text preset ศูนย์หนึ่งแล้วกันอ่ะสมมุตินะอันนี้ของผมศูนย์หนึ่งไอ้ด้านล่างเนี่ยเราไม่ต้องไปตั้งอะไรเลยกดโอเคไปได้เลยนะอ่ะเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาที่ preset ตรงนี้ครับมันก็จะมีตรงนี้เลยนะ text preset ศูนย์หนึ่ง แล้วก็อ่ะอันเนี้ยสมมุตินะเราเปิดโปรเจกต์อื่นขึ้นมาแล้วงานแรกเราจบไปแล้วแล้ววันต่อมาเนี่ยวันอื่นเนี่ยเรามีงานมาใหม่เนี่ยแล้วเราต้องมาใส่ข้อความนะก็ให้เพื่อนๆกดที่ตรงนี้ครับเพื่อสร้างข้อความนะแล้วก็ให้เพื่อนๆจิ้มขึ้นมาอันหนึ่งนะคือไอการจิ้มข้อความอันเนี้ยเพื่อนๆไม่ต้องไปคำนึงว่าในคลิปเราพูดอะไรนะเพื่อนๆจะพิมพ์ข้อความอะไรไปก็ได้นะเราจะพิมพ์เพื่อให้มันสร้าง layer ขึ้นมานั่นเองนะเพื่อที่ให้สร้าง layer ตัวนี้ขึ้นมาแค่นั้นเพราะว่าไอ้ข้อความเนี้ยเราจะไม่ได้ใช้อยู่ดีนะเพื่อนๆจะพิมพ์อะไรขึ้นมาก็ได้นะสมมุตินะอันเนี้ยเราพิมพ์ไปแล้วพิมพ์อะไรมั่วซั่วไปแล้วเนี่ยแค่นี้นะเพื่อนๆจะพิมพ์อะไรก็ได้นะอันนี้คือผมพิมพ์มั่วๆให้เพื่อนๆดูนะว่าเราไม่ต้องไปคำนึงว่าเราพิมพ์อะไรลงไปเราจะทำเพื่อให้มันสร้าง layer นี้ขึ้นมาเฉยๆพอมันสร้าง layer นี้ขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆลาก text preset ของเราเนี่ยศูนย์หนึ่งขึ้นมา ปึ๊บ อ่าเนี่ยครับข้อความนี้มันก็จะเป็นข้อความที่เรา save preset ขึ้นมาเมื่อกี้นั่นเองนะแล้วเราก็ไปลบไอ้ข้อความที่เราสร้างขึ้นมาทีแรกออกก็คือให้เพื่อนๆมาที่ Effect Control นะครับแล้วก็มาหา text ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยพิมพ์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูนะตัวนี้เนี่ยมันตรงกับตรงนี้นะเพื่อนๆกดที่ text ตรงนี้แล้ว delete ไปได้เลยนะแล้วเราก็ใช้การแก้ไขจากอันนี้แทนนะนี่ครับเพื่อนๆไม่งงนะเดี๋ยวผมจะทำใหม่ขึ้นมาสักอันหนึ่งแล้วกันอ่ะเพื่อที่เพื่อนๆจะได้เห็นภาพอีกทีหนึ่งนะเพื่อนๆเปิดโปรเจกต์ใหม่หลังจากที่เรา save preset ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆเปิดโปรเจกต์ใหม่นะให้เพื่อนๆกดที่ตรงตัวสร้างข้อความเราเนี่ยเพื่อนๆจิ้มไปหนึ่งทีเนี่ยไอทีนี้เนี่ยเราจะพิมพ์อะไรทิ้งไปก็ได้เลยนะเราพิมพ์เพื่อให้มันสร้าง layer นี้ขึ้นมาหรือเพื่อนๆไม่ต้องพิมพ์เลยก็ได้เพราะว่าเราจิ้มไปเนี่ยมันก็สร้าง layer ให้เราแล้วใช่ปะเพื่อนๆก็มาลาก text preset เนี้ยมาใส่ได้เลยนะ อ่ะแค่นี้เราก็ไม่เห็นแล้วแต่มันจะมี layer ย่อยอยู่ของมันที่เราไม่ได้พิมพ์ข้อความก็คืออันนี้เพื่อนๆก็อาจจะมาลบทิ้งไปก็ได้นะนี่ครับกด delete ไปได้เลยอ่ามันก็จะได้ไม่เกะกะแล้วมันก็จะมีข้อความที่เราเซฟมาเป็น preset นั่นแหละก็คือเป็นข้อความค่าแรกเราก็ดับเบิลคลิกเพื่อแก้ไขข้อความได้เลยนะหรือเพื่อนๆจะกดที่ตัวมันแล้ว Ctrl A แล้วเราก็พิมพ์ข้อความใหม่ของเราไปได้เลย อ่ะอันนี้ก็คือพิมพ์ข้อความใหม่ขึ้นมาแล้วทุกอย่างการตั้งค่าฟอนต์ต่างๆตำแหน่งเนี่ยก็อยู่ตำแหน่งเดิม paragraph ที่มันอยู่ตรงกลางมันก็อยู่ตรงกลางก็คือค่าแรกของเราที่เรา save preset มาเนี่ยเป็นค่าอะไรมันตามมาทั้งหมดเลยนะเพื่อนๆไม่ต้องไปกังวลว่ามันจะเหมือนเดิมไหมสีมันจะตรงกับสีเดิมไหมสีตรงกันเป๊ะทุกอย่างตรงกันเป๊ะทั้งหมดเรามาแก้ไขแค่ข้อความอย่างเดียวนะอ่าอันนี้ก็จะเป็นวิธีง่ายๆแล้วกันนะสำหรับคนที่ถามกันเข้ามาว่ามันสามารถเซฟได้ไหม ก็ประมาณนี้แล้วกัน จริงๆมีคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมเคยสอนทำซับไตเติลไปเนี่ยที่ผมเป็นคลิปปฏิวัติการใส่ซับไตเติลอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็สอนไปเป็นอีกอย่างหนึ่งนะอันนั้นก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งอันนั้นอาจจะต่างจากอันนี้นิดหน่อยนะแต่อันนี้จะเป็นการ save preset ละกันเพื่อนๆก็อาจจะไปลองดูคลิปนั้นประกอบไปด้วยก็ได้นะเราก็จะได้รู้หลายๆวิธีนะว่าวิธีแบบไหนเหมาะกับเราหรือวิธีไหนเหมาะกับงานยังไงนะเพื่อนๆก็ลองไปดูคลิปนั้นได้นะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆแล้วกันนะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะบอกเพื่อนๆไปว่าเราสามารถทำอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้นะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือติดขัดอะไรตรงไหนเนี่ยอยากให้ทำคลิปแบบไหนอยากให้สอนอะไรคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ